สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับแอปหาเงินออนไลน์นะครับมีชื่อว่า Bucksify นะอันในส่วนของตัวนี้เนี่ยผมเพิ่งถอนไปนะครับก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะใช้เวลาหนึ่งวันนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของการเติมเงินนะครับอ่าตัวนี้นะครับอ่ะอันนี้เพิ่งเข้ามาเลย อ่ะผมขออนุญาตเติมมันให้เพื่อนๆดูนะครับอ่ะเพิ่งเข้าได้ห้านาทีนะครับ อ่ะก็กดไป อ่ะอันนี้คือประวัติการเติมนะครับไอประวัติการถอนนะอ่ากดส่งถอนไปเมื่อวานครับวันที่ห้าวันนี้วันที่หกนะครับก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะ อ่าในส่วนของการถอนรอบนี้เนี่ยผมถอนเป็นครั้งที่ยี่สิบนะครับ ก็รวมทั้งหมดที่ได้ก็ สองพัน บาทนะ อ่ะก็กดเติมไปนะครับแล้วก็กดอ่ะตัวสีแดงๆตัวนี้นะครับคลิกเข้าไปเลย อ่ะแล้วก็กดไอตัวสีฟ้าตรงนี้นะครับ อ่ะแล้วก็กดเติมเงินนะครับอ่ะแล้วก็กรอกเบอร์ในส่วนของ True Money Wallet ของเรานะครับก็กรอกให้เรียบร้อยนะ อ่ายืนยันสองครั้งนะครับ อ่ะเช็คอีกรอบหนึ่งเพื่อ อาจจะได้ไม่ผิดนะครับเติมผิดนี้ก็งานเข้าเลยนะครับ อ่ะก็กดไป อ่ะเติมเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็รอเลยประมาณหนึ่งนาทีก็เข้านะครับ อ่าในส่วนของการหาคะแนนนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอกดกลับก่อนอ่ะเงินก็เข้ามาไปที่เรียบร้อยนะครับจำนวนเงินหนึ่งร้อยบาท อ่ะก็ตามนี้ อ่ะขออนุญาตปิดก่อน อ่ะในส่วนของการหาคะแนนนะครับอ่ะมาดูก่อนนะที่ผมทำแต่ละวันนะครับอันนี้ผมเน้นเป็นรับทุกชั่วโมงนะครับในส่วนของ แบบสอบถามบางวันเราก็มีผ่านบ้างมีไม่ผ่านบ้างนะครับแต่ว่าวันนี้ไม่ผ่านนะแต่ก็ได้มาชุดหนึ่ง อ่ะมันไม่ผ่านก็ได้สี่สิบสามคะแนนอยู่นะครับ อ่ะในส่วนของตัวนี้เนี่ยผมเลเวลเจ็ดสิบสี่นะครับถ้าผมทำแบบสอบถามผ่านเนี่ยก็จะได้เพิ่มอีกอ่า สี่สิบจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไอ้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับ หนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็ตามนี้ อ่าแล้วก็ รับคะแนนประจำวันนะครับ อันนี้ผมจะได้วันละสามร้อยนะ อ่ะก็คือตัวนี้อ่ะในเมื่อวานนี้ผมถอนไปนะครับ สองหมื่นแปดพัน คะแนน อ่ะก็ถอนไป แล้วก็ได้จากอ่าตัวนี้เนี่ย อ่าได้จากเพื่อนนะครับได้มาเจ็ดสิบแปดคะแนนนะ แล้วก็กดเคลมไปสี่สิบเก้าคะแนน อันนี้ก็คือรับวันละสามร้อยคะแนนนะครับ อ่าเช็คอินประจำวันนะครับก็จะมีประมาณนี้ อ่ะในส่วนวันนี้เนี่ยผมเพิ่งได้คะแนนอยู่ที่ อ่าเจ็ดร้อยสามสิบคะแนนนะ แต่ละวันเนี่ยผมก็จะได้ประมาณ แปดเก้าร้อย คะแนนนะครับก็เขียนไปเรื่อย ในส่วนของตัวนี้เนี่ยผม สุ่มก็คือสิบคะแนนไปถึงห้าสิบเจ็ดคะแนนนะครับถ้าผมเลเวลเจ็ดสิบหกเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็น อ่าสิบไปถึงหกสิบนะก็ประมาณนี้ ก็กดไปนะครับ เคลมปุ๊บ รอบนี้ได้สิบโอ้โห เจ็บจี๊ดเลยอ่ะก็ไปส่วน Offer Ball นะครับอ่ะก็เช็คในส่วนของ BitLab คือเสียดายตอนนี้ ที เอ็ม List มันยังไม่มีแบบสอบถามเข้ามานะครับ อ่ะไม่มีก็เราก็หาไปเรื่อยนะดูในส่วนของ ที เอ็ม List นะครับ อ่ะก็ปิวไป น่าจะขึ้น Error อยู่เนี่ย มันไม่มีนะครับ ก็ค่อนข้างน่าเสียดายอยู่ อ่า ตัวนี้ที่ผมเพิ่งทำผ่านไปนะครับ ตั้งแต่ทำมาเคยผ่านแค่ครั้งเดียวนะ อันนี้ผมก็เช็คอยู่ทุกวันนะครับ อ่า เข้าคลิกประมาณวันละ สองสาม ครั้งเนี่ย อืม ก็เช็คไปเรื่อย อ่ะ เดี๋ยวมาดู ถ้าผ่านก็ค่อนข้างโอเคนะ แต่ Profit เนี่ยก็ผ่านค่อนข้างยากนะครับ ผมทำไม่ค่อยผ่านเท่าไหร่ อ่ะ เขาให้เลือกตัว H นะครับ อ่ะ ก็เลือกไป การติดตั้งแอป ทาง YouTube อ่ะ โอเค เลือกไป อ่ะ คลิกมีโฆษณาด้วย อ่ะ Spotify นะครับ อ่ะ ก็กดข้ามเลยแล้วกัน อ่ะ ต้องดูให้จบอีก แล้วก็ค้างด้วยนะ ประเด็น อืม หรือว่าเป็นที่เน็ตผมวะเนี่ย กดรีไปได้ไหม อืม อืม รีไม่ได้ อ่ะ รอไปนะครับ นี่เน็ตผมก็แรงอยู่นะ เน็ตสิบจิกนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ เน็ตสิบเมก <laughs> สิบจิกครับ อ่ะ โอเค ค่อนข้างจะช้าเกิน อันนี้ผมไม่ได้เปิดเสียงให้ฟังนะครับ อ่ะ ก็รอโฆษณาให้มันจบ อ่ะ โอเค กดไป อ่ะ โอเค กดไป อ่ะ ก็เลือกไปนะครับ อืม อันนี้ผมก็ตอบไป ไปตอบไปเรื่อยฮะ อืม อืม สามสิบวันที่ผ่านมา อ่ะ อ่ะ โอเค หากไม่ฟิงเลย นับถอยหลัง ห้า ตัวเลขที่หลังจาก สี่ คืออะไร ก็น่าจะเป็น สาม บอกอย่าบอกว่าปิวนะ นี่ตั้งใจตอบนะครับ อ่ะโอเค เรียบร้อย แต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้คะแนนไหม อ่ะก็เรียบร้อยไป ของ Profit นะครับ อ่ะทำไมมันให้ต่อใหม่วะเนี่ย เดี๋ยวผมขอยัดกดกลับก่อน ไม่รู้ได้คะแนนไหมเนี่ย อ่ะได้คะแนนเฉยนะ โอเค ได้มา สองพัน กว่าคะแนนนะครับ นึกว่าจะไม่ผ่าน อ่ะก็โอเค กดไปรับไปนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ได้อีก อ่า สี่ร้อยหก คะแนนนะครับ แล้วก็ เอ็กซ์ พี เก้าสิบเจ็ด นะ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลย คะแนนเพิ่มมา อ่า สองพัน อ่ะ จริงๆมัน สองพัน นะ แต่ว่าได้เพิ่มอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ได้มาค่อนข้างเยอะ อ่ะ ก็มากดรับนะครับ อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ถ้าวันไหนเราโชคดีเนี่ย คือได้ค่อนข้างเยอะนะครับ เนี่ย อันนี้ผ่านมาก็ได้คะแนน สองพันแปดร้อย เลย เนี่ย อ่ะ สรุปวันนี้เนี่ยได้คะแนนมา สามพันเก้าร้อย นะครับ ก็ประมาณนี้ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ บางทีบทจะผ่านเนี่ยก็ผ่านง่ายนะ แต่ว่าเราก็เช็คไปเรื่อยนะครับ อ่ะโอเค ก็ประมาณนี้ในส่วนวันนี้ผมก็ อ่า ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ